หลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูง รุ่นที่ 16 ภายใต้มูลนิธิการจัดการเพื่อความมั่นคงนะครับ นักศึกษารุ่นนี้ได้ลงพื้นที่ทั้ง 8 วิสาหกิจชุมชน รวมทั้งบ้าน วัดโรงเรียนที่เกาะเกร็ดแห่งนี้
วันนี้เราก็นำพี่ๆมส16มาทำกิจกรรม CSR to Sustain ที่ชุมชนเกาะเกร็ดเพื่อที่จะสร้างในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคม สำหรับพี่ๆที่มาช่วยวิสาหกิจชุมชนเกาะเกร็ดนะครับแล้วก็พิพิธภัณฑ์ชุมชน เพื่อสร้างเรื่องของความยั่งยืน ไปสู่ในเรื่องของความเข้มแข็งในการดำเนินการ วิสาหกิจชุมชนต่างๆ ซึ่งกิจกรรมวันนี้ทำให้พี่ๆได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการทำงานที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับและทำให้สังคมมีความเข้มแข็ง มีรายได้ มีมูลค่าเพิ่ม และก็ไปสู่ความยั่งยืนมากขึ้น
สวัสดีค่ะ แก้วอภิรดีเพราะภูตานนท์นะคะ วันนี้ไม่ได้มาในนามดารานะคะ มาในนามนักศึกษาของมศ16ค่ะซึ่งเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับความมั่นคงนะคะทำไมถึงต้องมาที่นี่นะคะ เพราะว่าเราเลือกแล้วว่าที่นี่เนี่ยมีหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นชุมชนรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ และหลายๆท่านก็ได้รวมใจกันมาที่นี่ แก้วเองเป็นคนหนึ่งที่เป็นเชื้อสายชาวรามันค่ะ เพราะว่าคุณแม่นะคะทางด้านคุณแม่เนี่ยเป็นคนมอญ 100% เลยค่ะ ตอนนี้มาถึงจุดพิพิธภัณฑ์แล้วค่ะ ชื่อก็เห็นแล้วนะคะว่าหอไทยนิทัศน์เครื่องปั้นดินเผาเขาเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่บ่ายโมงถึง4โมงเย็นนะคะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่9นาฬิกาถึง17นาฬิกาเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ เราไปที่อื่นกันต่อนะคะ เพราะว่าที่เกาะเกร็ดเนี่ยมีอะไรดีๆให้ชมอีกเยอะเลยค่ะ บุหลันดั้นเมฆนะคะ ขนมไทยที่มีมายาวนานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2
เขาบอกว่าเขามีเจ้าเดียวอยู่ในเกาะเกร็ดเลยนะครับเจ้านี้
เป็นเจ้าเดียวเท่านั้นนะคะ โอ้ สุดยอด
หลักสูตรมศ16 จากวิสัยทัศน์ 4 สร้าง 1. สร้างความมั่นคงแห่งชาติ 2. สร้างความมั่นคงของมนุษย์ 3. สร้างความรับผิดชอบต่อสังคม 4. สร้างคุณธรรมจริยธรรม และวันนี้เราชาวมศ16 จะมาร่วมสร้างความรับผิดชอบต่อสังคม ด้วยโครงการ CSR to Sustain มศ16 บวร บ้าน วัด โรงเรียน เพื่อความยั่งยืนร่วมกัน
โรงงานด้วยนะคะ
ค่ะ
คือโรงงานป้าตุ่มนะคะ คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ก็77แล้วค่ะ
นี่แหละค่ะรุ่นลูกนะคะ 77 นะคะ คิดดูสิคะรุ่นคุณพ่อคุณแม่จะมาตั้งแต่ตอนไหนเห็นบอกว่าตอนนี้
ค่ะ รุ่นตารุ่นยายนะคะ
รุ่นตารุ่นยายด้วยนะคะ
รุ่นตารุ่นยายแล้วก็รุ่นแม่แล้วมาถึงรุ่นป้า
นอกจากมาช้อปปิ้งมาซื้อของมาดูลวดลายแล้ว เห็นบอกว่ามีกิจกรรมอื่นอีกนั่นก็คืออะไรคะ
อ๋อมีเวิร์กช็อปให้ปั้นดินเผาเองค่ะ
ค่ะ
อย่างพี่แก้วอยากมาพาลูกหลานหรือเพื่อนๆมาได้เลยนะคะ เรามาปั้นดินที่นี่นะคะ ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เราจะเริ่มตั้งแต่9โมงเช้ามาก่อน
สามารถปั้นได้ทุกคนทุกเพศทุกวัย
ปั้นได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยจะเป็นเด็กเป็นคนโตได้หมด
อ๋อ
แล้วก็เสียค่าใช้จ่ายไม่แพงค่ะ
ค่ะ ค่ะเท่าไหร่คะ
100 บาทเท่านั้น
อุ้ย 100 บาทเท่านั้นได้กิจกรรมครอบครัวนะคะ
แล้วก็ จะ ได้กลับบ้านด้วย
เย้ มันมีกลิ่นไหมคะ แล้วก็เป็นผ้า ซึ่งผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าลาย
ราชทานนะคะ ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ประเภทผ้าบาติกค่ะ สวยมาก
สำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมของ CSR นะคะต้องบอกว่าเยี่ยมจริงๆค่ะก็ได้รับความร่วมมือจากคณาจารย์ทุกท่านนะคะแล้วก็พี่ๆมศทุกท่านเลยค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบจริงๆแล้วก็มีกิจกรรมหลายฐานด้วยนะคะซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากชุมชนแล้วก็พี่ๆเองค่ะเราคาดหวังนะคะว่ากิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมดีๆที่จะสานต่อไปถึงรุ่นสู่รุ่นค่ะและมศ16เองก็จะทำเช่นนั้นเช่นเดียวกันค่ะบ๊ายบายค่ะ
กลุ่มคชสารค่ะ เราได้รับเรื่องมาทำเกี่ยวกับขนมหวาน กลุ่มนาคราชค่ะ ได้รับมาทำกิจกรรมขนมปังหน่อกะลา กลุ่มกุญชรศึกนะคะ ได้รับหน้าที่มาทำกิจกรรมเกี่ยวกับโรงเรียนค่ะ กลุ่มวายุพักษ์ได้รับหน้าที่มาทำกิจกรรมนวดแผนไทย กลุ่มกุญชรศึกได้รับหน้าที่กิจกรรมเครื่องปั้นดินเผา กลุ่มราชสีห์ได้รับหน้าที่ทำกิจกรรมผ้าบาติก กลุ่มชาติอาชาได้รับหน้าที่ทำกิจกรรมจักสาน กลุ่มพยัคฆารับหน้าที่ทำกิจกรรมชารางแดง กลุ่มพยัคฆาราชสีห์วายุพักษ์รวมกันทำพิพิธภัณฑ์ชุมชน กลุ่มม้ามังกรได้รับหน้าที่ทำชาหน่อกะลา เกาะเกร็ด แหล่งท่องเที่ยวใกล้กรุง มาสัมผัสวิถีชีวิต วัฒนธรรม ความเป็นอยู่ ของชาวมอญที่สืบทอดสืบสานมาเป็นร้อยร้อยปี พวกเราชาวมศ16 มีความยินดีที่จะส่งมอบและต่อยอดองค์ความรู้เหล่านี้ เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนสืบต่อไป
วันนี้รู้สึกแบบปลื้มปริ่มมากเลยเด็กๆทุกคนน่ารักได้ทำอะไรให้เกิดประโยชน์กับชุมชนต่อยอดให้เขารู้สึกยิ้มได้ที่เกาะเกร็ดนี้แล้วมันจะยั่งยืนต่อไปสู่วันข้างหน้าแล้วก็ขอบคุณกลุ่มม้ามังกรและทุกคนที่มาร่วมในวันนี้ทุกคนแบบมีความสุขมากที่มาเป็นผู้ให้ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจให้ด้วยความเต็มใจแล้วเราจะต่อยอดต่อไปสู่รุ่น 17 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดร.พลวีศรีเหลืองสวัสดิ์นะคะ ประธานฝ่าย CSR มศ16 ค่ะ ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ พี่ๆที่มาร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตั้งแต่ครั้งแรก เรื่องของการบริจาคให้กับโรงเรียนตชด.บ้านโป่งลึกนะคะ ครั้งที่ 2 ก็คือในเรื่องของ โรงพยาบาลตากสินนะคะ และครั้งนี้นะคะเรื่องของบวรบ้านวัดโรงเรียนที่เกาะเกร็ดค่ะสำหรับหน้าที่ของดิฉันเองนะคะฝ่าย CSR ก็คือสร้างกิจกรรมนะคะที่จะให้พี่ๆทุกคนเนี่ยได้เข้ามาร่วมในการทำเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งทางหลักสูตรเองเนี่ยได้วางแผนการจัดกิจกรรมให้เรานะคะ3ครั้งด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหลักสูตรที่ดีมากๆเลยนะคะทำให้พวกเราได้มาร่วมกิจกรรมกันละกัน แล้วก็ทำให้เราได้เรียนรู้ร่วมกับชุมชนค่ะ
สวัสดีครับกระผมนายแพทย์ไพศาลรมณีธร ประธานนักศึกษา หลักสูตรการจัดการเพื่อความมั่นคงขั้นสูงรุ่นที่ 16 ในวันนี้เราได้มาทำกิจกรรม CSR คืนสู่สังคมที่เกาะเกร็ดนะครับกราบขอบพระคุณทางหลักสูตร ที่ได้จัดการให้เราได้มีกิจกรรมอันดีเยี่ยมดีงามอันนี้ รวมทั้งพี่ๆเพื่อนๆ ทุกท่านที่เข้ามาร่วมหลักสูตรทั้ง 8 กลุ่มนะครับในการจัดการ CSR กราบขอบพระคุณท่านดร.พันรวีนะครับประธาน CSR ของเรานะครับที่ได้ลงมาเตรียมการงานได้อย่างดีเยี่ยม เราจะสารงานในส่วนของ CSR ที่เกาะเกร็ดจากรุ่น 15 มา 16 และสืบสานต่อเนื่องไปที่รุ่น 17 ด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ